สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทเวนตี้ วี นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มเพื่อนในเกม Car Parking นะครับ แล้วก็สอนวิธีการรับเพื่อนไปด้วยนะครับ เพราะว่ามีคอมเมนต์ถามกันเข้ามาว่า รับเพื่อนอย่างไรนะครับผม อันดับแรกก็กดไปที่ Start ก่อนนะครับ กดมาที่ Start เสร็จแล้วก็ online game ครับผม อ่าแล้วก็ให้คุณผู้ชมนะครับ สังเกต ไอ ดี ตรงนี้ไว้นะผมอ่าก็จะมี จี บี หกสี่สี่สามเจ็ดหก อ่าคุณผู้ชมอาจจะรู้ว่าเราแอดเพื่อนอย่างไร แต่ไม่รู้ว่ารับเพื่อนอย่างไร คือเอาจริงๆแล้วนะผม เราก็ไม่จำเป็นต้องรับเพื่อนนะครับผม เพราะว่ามันรับเพื่อนไม่ได้หรอกครับผม เพราะว่าสมมุติว่าคุณผู้ชมนะผม แอดเพื่อนไปอ่าสมมุติว่าผมอะจะแอดไปอีกเครื่องนึงนะ ผมเอาอีกเครื่องนึงเล่นด้วย ผมก็จะก็จะใส่ ไอ ดี อีกเครื่องนึงไว้ด้วยนะผม ไอ ดี อีกเครื่องนึงของผมก็เป็นเลข หกเก้าสองสองสองห้าห้าสอง ครับผม อันนี้คือ ไอ ดี อีกเครื่องนึงนะครับ ผมก็กดแอดอีกเครื่องนึงของผมไป อ่าก็รอสักครู่ผม รอมันโหลดสักครู่นะครับผม อ่า อ่า นี่ก็จะขึ้นแล้วผมว่า หกเก้าสองสองสองห้าห้าสอง แต่ว่าชื่อของเรานะครับผม เนี่ย ไอ ดี ของเราอ่ะจะไม่ขึ้นบนหน้าจอของเพื่อนนะครับผม แล้วก็จะไม่มีให้เพื่อนรับเราด้วย เพราะฉะนั้นก็คือเราต้องแอดทั้งสองฝ่ายครับผม ก็คือเราแลก ไอ ดี กันนะผม อ่า สมมติว่าผมเอา ไอ ดี ของเพื่อนนี้มาเนาะ หกเก้าสองสองสองห้าห้าสอง อ่า ผมกดแอดไป ชื่อเพื่อนเนี่ยก็จะขึ้นอยู่หน้าจอเรา เห็นไหม แล้วเราก็เอา ไอ ดี เนี่ยของเราอ่ะให้เพื่อน ให้เพื่อนแอดเรามา ก็คือ จี บี หกสี่สี่สามเจ็ดหก พอเพื่อนกดแอดเรามาแล้วอ่ะ ชื่อของเราอ่ะก็จะขึ้นอยู่บนหน้าจอของเพื่อนนะผม ก็จะขึ้นแบบนี้ ก็คือมันไม่ได้รับเพื่อนหรอกครับผม อ่า ประมาณนั้นอ่ะ เหมือนว่ามันไม่มีระบบรับนะ ผมไม่เห็นว่ามันจะมีระบบรับอะไรเลย ก็จะประมาณนี้นะ อ่า นี่กด Start Online Game แล้วก็รอชื่อขึ้นนะผม ผมเอาอีกเครื่องนึงเล่นด้วยนะครับตอนนี้ พอจะสร้างห้องเล่นกับเพื่อนก็นั่นเลย ก็เลือกเอาถนนไหน ก็สมมติผมจะเล่นถนนนี้ก็นี่แหละ กดนี่แหละครับผม อ่า แล้วก็ จี บี หกสี่สี่สามเจ็ดหก อันนี้ผมลองสร้างห้องก่อนนะ เอารหัส สามสามสาม แล้วกัน อ่า เนี่ย ก็กด สตาร์ทไปได้เลย แล้วสมมติว่าเพื่อนเราอ่ะ มี ไอ ดี ของเรา จี บี หกสี่สี่สามเจ็ดหก เขาก็จะเห็นชื่อเราขึ้นตรงนี้เลย ขึ้นตรงนี้แบบเรา ก็เขาก็จะกดตามเรามา กดคือกดตรงนี้แหละ อ่า คลิกไปที่ชื่อเรา แล้วก็เขาก็จะตามเรามา ในห้องครับผม หรือว่าเราก็จะบอกรหัสเพื่อนว่าเราตั้งรหัสอะไรไว้ เพื่อนก็จะตามเข้ามาในห้องได้ครับผม มันก็จะไม่มีรับเพื่อน ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือว่าถ้าเราไปเล่นในเซิร์ฟต่างๆนะ ประเทศต่างๆอะไรตรงนี้ มันก็จะมีการ add เพื่อนในเกมไว้ด้วยครับผม ก็อันนั้นก็ทำได้ครับผม แต่อันนี้เราพูดถึงตรงที่เราเอา ไอ ดี มาแลกกันเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ